สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสงคราม ระหว่างอิหร่านอิสราเอลและอเมริกากันอีกคลิปหนึ่งดีกว่านะครับ จริงๆก็ยังมีเรื่องอีกหลายเรื่องที่ให้พูดถึงนั่นแหละ แม้ว่าเราจะเห็นได้แล้วว่าสงครามเนี่ยดูจะจบลงไปแล้ว แต่จริงๆเนี่ยนะครับผมสงครามระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลอ่ะอาจจะจบลงแค่การเป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่อะเนาะเพราะหลังจากที่มีการสงบศึกต่างฝ่ายต่างหยุดยิงกันเนี่ยจริงๆแล้วหลังจากเริ่มหยุดยิงอ่ะก็ยังมีการยิงกันอยู่อีกแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่มันจะหยุดลง แต่ทีนี้เองอ่ะหลังจากหยุดลงนะครับผมมันก็ใช่ว่ามันจะจบลง เพราะว่ามันก็มีการต่อสู้อื่นๆเกิดขึ้นมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับทางฝั่งของเฮสบอลเลาะเนี่ยอิสราเอลก็โจมตีไปที่เฮสบอลเลาะด้วยเหมือนกัน เยเมนเองพวกของฮูตีก็มีการยิง missile มาใส่อิสราเอลด้วยเหมือนกัน ก็คือความสงบที่แท้จริงอ่ะมันยังไม่เกิดขึ้นครับแต่ไอ้ fight ใหญ่ๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะดูสงบลงไปแล้ว แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกอย่างมันจบลงนะครับผมนั่นก็คือการโจมตีกาตาร์ครับ การโจมตีไปยังฐานทัพอเมริกาที่ตั้งอยู่ในประเทศกาตาร์ของอิหร่าน ถามว่าทำไมไอ้การกระทำตรงนี้มันเป็นเหมือนการปิดฉากสงครามที่มันเกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านล่ะ วันนี้แหละเราจะมาพูดกัน แล้วก็มันไม่ได้มีความรุนแรงหรือว่าไม่ได้น่ากลัวอะไรอย่างที่หลายๆคนคิดเลยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นการโจมตีที่จะเรียกได้ว่าจัดฉากขึ้นมาเนี่ยก็เรียกได้เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าทุกฝ่ายเนี่ยต่างรับรู้ถึงสิ่งนี้กันหมดนะครับก่อนที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็เรียกได้ว่าการโจมตีเนี่ยถูกดีไซน์ขึ้นมา เพื่อทำให้มันไม่ได้สร้างความเสียหาย และไม่ได้เกิดผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากการโจมตีในครั้งนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมมันถึงเป็นการจัดฉากเป็นเหมือนละครฉากใหญ่ เรามาเริ่มกันไปทีละจุดเลยนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเราต้องมาดูที่จุดหมายของอเมริกาแล้วก็จุดหมายของอิสราเอลกันก่อนนะครับผมในการปฏิบัติการก่อนหน้านี้เนี่ยจุดหมายของอิสราเอลอ่ะคือการที่พวกเขานั้นจะทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน เพราะว่าอิหร่านเนี่ยเข้าใกล้ ที่จะสร้างอาวุธนิวเคลียร์ได้สุดๆแล้ว แต่ทีนี้เองการโจมตีของอิสราเอลเองเนี่ยแผนการต่างๆก็ทำมาอย่างแยบยลมากถูกไหมแต่ว่าก็ยังไม่ได้สามารถทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านได้นะครับผม คือทำลายไปเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบการป้องกันทางอากาศ อาคารสำคัญสำคัญหลายๆจุด แล้วก็รวมไปถึงโครงการนิวเคลียร์หลายๆส่วนด้วย แต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายจุดนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นบังเกอร์ขนาดโหดเลย อย่างฟอร์โดอย่างเงี้ยอิสราเอลก็ทำอะไรไม่ได้ครับ สุดท้ายก็ต้องให้พี่ใหญ่อเมริกาเข้ามาช่วยนะครับผม โดยอเมริกาเองเนี่ยก็ได้ทำการ ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ทู มาเลยนะ แล้วก็ทิ้งระเบิด จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด Bunker Buster เป็นระเบิดเจาะบังเกอร์ที่โหดที่สุดนะครับผม ใส่ทางฝั่งของนาธาน แล้วก็ทางฝั่งของฟอร์โดที่เรียกได้ว่าเป็นปราการที่หนาที่สุดเลยนะครับผม แล้วก็มีการใช้โทมาฮอคเนี่ยถล่มไปที่อิสฟาฮานจนราบไปเลยครับ ก็คืออเมริกาเนี่ยเข้ามาจัดการตู้มโครงการนิวเคลียร์อิหร่านเนี่ยกระจุยเลยนะครับผม ซึ่งแน่นอนแหละจะพังเยอะพังน้อยเนี่ยมีการดีเบตกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็น บางสื่อก็บอกว่าจะข้อมูลที่หลุดมาเนี่ยมันพังแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเอง มันไม่ได้พังทั้งหมด มันสามารถกลับมาใหม่ได้ แต่ทว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่ามันพังไปทั้งหมด ซึ่งตรงเนี้ยเรายังไม่พูดถึงแล้วกัน แต่เอาเป็นว่าจะพังขนาดไหนไม่รู้อ่ะ มันพังเยอะมากๆที่ขนาดที่จะทำให้อิหร่านเนี่ยยังไม่สามารถดำเนินโครงการนี้ต่อไปได้นะครับผม ก็คือถ้าจะดำเนินต่อเนี่ยต้องมีการซ่อมแซม ต้องมีการใช้เวลาอีกนานในการที่จะทำให้มันกลับมาทำงานใหม่ได้แต่ตรงนี้เองอ่ะก็บอกได้ว่าค่อนข้างจะมั่นใจว่าไอ้โครงการนิวเคลียร์ที่ทำลายไปเนี่ยมันน่าจะเป็นพวก facility อะไรซะมากกว่า ส่วนยูเรเนียมที่อิหร่านมีเนี่ยพวกเขาน่าจะเอาออกมาได้ก่อนแล้ว อันนี้จากแหล่งข่าวโดยรวมเนี่ยเห็นตรงกันว่ามันเป็นแบบนี้ แต่ในความจริงเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับ แต่อ่ะที่ทุกคนเชื่อกันเนี่ยเชื่อกันประมาณนี้ว่าโครงการเนี่ยถูกโจมตีได้รับความเสียหายไป แต่มากน้อยอันนี้แล้วแต่คน แล้วก็ยูเรเนียมเนี่ยได้ถูกเอาออกมาก่อนได้ อันนี้แทบจะทุกคนเห็นเหมือนกันที่นี่เองพอมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วอิหร่านก็ต้องตอบโต้ถูกไหมเรียกได้ว่าโอ้โหมันทำลายของเราเนี่ยเป้าหมายของมันสำเร็จแล้วอ่ะอิหร่านโดนโจมตีเลยอิหร่านต้องทำยังไงครับอิหร่านต้องโจมตีกลับไปอยู่แล้วแต่ถ้าอิหร่านเนี่ยโดนทำลายได้ขนาดนี้โจมตีกลับไปอ่ะจะโดนหนักอีกขนาดไหนนะครับผมอิหร่านเองแน่นอนแหละ ตัวเองก็เป็นมหาอำนาจในท้องถิ่นตรงนั้นในภูมิภาคตรงนั้นถ้าจะยอมให้มันแบบหายไปเลยแล้วก็โอเคจบไม่สู้กันแล้วเนี่ยคือทั้งสองฝ่ายตอนนั้นอ่ะอิสราเอลกับอิหร่านก็ต่างเหนื่อยกันทั้งคู่นะครับผมแล้วก็ใช้ทรัพยากรที่ตัวเองมีไปเยอะมากๆคือสู้กันต่อไปเนี่ยมีแต่จะเละกันไปเรื่อยๆนะครับผมและอิหร่านเองอ่ะระบบป้องกันทางอากาศก็ถูกทำลายไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นอิหร่านกับอิสราเอลต้องการจะหาทางจบสงครามอยู่แล้วครับและก่อนที่จะถูกอเมริกาโจมตีเนี่ยก็มีความพยายามจะไกล่เกลี่ยจะคุยให้มาจบสงครามก่อนแต่อเมริกามาโจมตีก่อนเพราะฉะนั้นเองอ่ะโอ้โหถ้าปล่อยอย่างเงี้ยหนึ่งเสียหน้ามากๆนะครับผมแล้วก็สองนะครับผมจะปล่อยไว้เนี่ยไม่ได้ทำอะไรกลับเลยอ่ะมันก็เป็นการโชว์ถึงความอ่อนแออาจจะนำมาสู่การโจมตีครั้งถัดไปได้อิหร่านเนี่ยก็เลยต้องโจมตีกลับนะครับผมซึ่งการโจมตีกลับลักษณะนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกครับมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วคือไอ้การโจมตีไปยังกาตาร์ตรงนี้เองเนี่ยโอ้โหมันดูรุนแรงมากถูกไหมมันโจมตีไปยังประเทศกาตาร์เนี่ยรุนแรงมากๆแล้วหนึ่งเพราะว่ากาตาร์ไม่ได้เป็นคู่กรณีด้วยสองนะครับผมโจมตีไปยังฐานทัพของอเมริกาประเทศที่เรียกได้ว่าเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกอ่ะกำลังทหารมันโหดกว่ามากๆอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันอเมริกาก็ไม่ได้อยากมาสู้มีการประท้วงในประเทศด้วยซ้ำว่าอยากให้เฮ้ยไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องนี้แต่ยุ่งไปแล้วอะทำไงได้มันก็เลยเกิดการจัดไอฉากตรงนี้ขึ้นมายังไงเลยครับผมกับการโจมตีอเมริกาของอิหร่านที่มึงโจมตียังไงวะแม่งไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูจากปากคำของโดนัลด์ทรัมป์กันดีกว่าครับไอปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยเรียกกันว่าบัครัตอัลฟาตานะครับเป็นการปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ที่สหรัฐมาโจมตีอิหร่านเป็นการโจมตีเข้าไปตุ้ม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 ยิง missile เข้าไปถูกไหม แต่ถ้าว่ายิงไปเนี่ยนะครับผมจาก missile ทั้งหมดที่ยิงมา สิบสี่ ลูกเนี่ยไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรได้เลยครับ สิบสาม ลูกเนี่ยถูกสกัดได้หมดนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งลูกเนี่ยถูกปล่อยไปเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในทิศทางที่มันจะสร้างความเสียหายอะไรก็ปล่อยให้มันตกพื้นพอเป็นพิธีไปนะครับแล้วโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็ยังออกมาขอบคุณอิหร่านด้วยนะครับผมมันมีที่ไหนอะเราโดนโจมตีเราต้องมาขอบคุณคนที่โจมตีเราถูกปะแล้วทำไมโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาขอบคุณอิหร่านเฉยเลยครับก็เป็นเพราะว่าไอการโจมตีครั้งนี้เนี่ย อิหร่านอะแจ้งล่วงหน้าก่อนหมดเลยนะครับผมว่าเฮ้ยอเมริกาเดี๋ยวฉันจะโจมตีแกไปตรงนี้นะแจ้งกาตาร์ด้วยมันก็เลยไม่ได้ลุกลามกลายเป็นสงครามไงคือมันเป็นการโจมตีเชิงสัญลักษณ์ครับให้รู้ว่าเฮ้ยอิหร่านเนี่ยก็กล้าโจมตีอเมริกานะแต่บอกทุกอย่างไว้หมดก่อนแล้วว่าเออเดี๋ยวฉันจะโจมตีไปตรงนี้เตรียมป้องกันเอาไว้เลยนะเอาคนออกไปให้หมดก่อนโจมตีไปประมาณนี้เท่านั้นแหละอะไรแบบนั้นนะครับผมทำให้หนึ่งอเมริกาเองรู้ก่อนอยู่แล้วว่าจะโจมตีมาเมื่อไหร่เวลาไหนโจมตีมาด้วยสารพัดอะไรต่างๆเนี่ยไม่รู้ว่าบอกลึกขนาดไหนแต่คิดว่าน่าจะบอกโดยละเอียดเพราะฉะนั้นเองพอรู้ข้อมูลทั้งหมดอเมริกาก็สองเตรียมการรับมือได้ไม่ว่าจะเป็นการอพยพคนหรือว่าการเตรียมการป้องกันต่างๆทำให้ขีปนาวุธเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรได้เลยกลายเป็นการโจมตีเชิงสัญลักษณ์นะครับผมที่ทำให้รู้ว่าเฮ้ยอิหร่านแกยังเป็นมหาอำนาจประจำภูมิภาคนี้อยู่นะโอ้โหอเมริกาโจมตีมาแกก็มีกึ๋นกล้าโจมตีกลับแล้วพอโจมตีมาเนี่ยอเมริกาไม่ได้มีผู้เสียหายไม่ได้มีใครตายแต่อย่างใดอ่ะไม่ได้ก่อเกิดความเสียหายอะไรเลยอ่ะอเมริกาก็สามารถใช้เหตุผลว่าเออเนี่ยเพราะมันไม่มีอะไรเสียหายอ่ะเราก็ไม่ต้องโจมตีกลับเป็นการ de-escalate สถานการณ์ลงเป็นการทำให้สถานการณ์จากที่โหมันคุกรุ่นมากๆเนี่ยมันค่อยๆผ่อนคลายลงนะครับผมเป็นแผนของสองประเทศนี่แหละจากปากคำของโดนัลด์ทรัมป์เองเขาได้บอกเลยนะว่าเนี่ยผมอยากจะขอบคุณอิหร่านที่มีการบอกล่วงหน้าเกี่ยวกับการโจมตีครั้งนี้ซึ่งมันทำให้ไม่มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ไม่มีผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์ในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นณตอนนี้อิหร่านอาจจะสามารถดำเนินไปสู่เส้นทางของสันติภาพและการอยู่ร่วมกันในภูมิภาคได้แล้ว คิดดูดิก็พิมพ์อย่างเงี้ยกลางทวิตเตอร์เลยทุกคนก็รู้กันหมดแล้วครับว่าไอการโจมตีนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกดีไซน์ขึ้นมาเพื่อก่อความเสียหายในวงกว้างแต่มันเป็นการจัดฉากขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นการโจมตีเชิงสัญลักษณ์นั่นเองนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกับเรื่องราวตรงนี้ก็ถ้าผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World โลกประวัติศาสตร์นะครับ